คลิปนี้จะพามาชมที่ดินแปลงเล็กๆนะครับถมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถมาสร้างบ้านได้เลยนะครับแปลงนี้อยู่ใกล้กับ ตัวอำเภอโนนไทยแค่สามกิโลเมตรนะครับมีตลาดสดมีโรงพยาบาลมีโลตัส เป็นโลตัสขนาดใหญ่นะครับของอำเภอโนนไทยนะครับห่างจากจุดนี้ไปแค่สามกิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ ครับสวัสดีครับพบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้จะพามาชมที่ดินแปลงเล็กๆนะครับถมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถมาสร้างบ้านได้เลยนะครับแปลงนี้อยู่ใกล้กับ ตัวอำเภอโนนไทยแค่สามกิโลเมตรนะครับมีตลาดสดมีโรงพยาบาลมีโลตัส เป็นโลตัสขนาดใหญ่นะครับของอำเภอโนนไทยนะครับห่างจากจุดนี้ไปแค่สามกิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับอยู่ในเขตพื้นที่บ้านตะเคราะห์ตำบลด่านจากอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับแปลงนี้มีลักษณะเด่น คือติดถนนสาธารณะถึงสามด้านนะครับเป็นแปลงตรงหัวมุมนะครับมีการรังวัดปักเสาคอนกรีตพ่นสเปรย์สีแดงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ห่างจากถนนใหญ่นะครับเป็นถนน ลาดยางนะครับทางหลวงชนบทหมายเลขหกศูนย์หนึ่งเก้า เชื่อมจากอำเภอโนนไทยนะครับไปยังอำเภอโนนสูงนะครับ ห่างมาประมาณ ไม่ถึงร้อยเมตรนะครับ นี่นะฮะด้านหน้า จะเป็นถนนลาดยางเส้นหลักนะครับ เส้นโนนสูงโนนไทยนะครับทางหลวงชนบทหมายเลขหกศูนย์หนึ่งเก้า จะเห็นรถวิ่งเยอะๆเลยนะครับเสาไฟฟ้าก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับ ถนนคอนกรีตหน้าแปลงที่ดินนะครับตอนนี้มีโครงการที่จะ เทเป็นถนนคอนกรีตมาแล้วนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับของเราจะเป็นแปลงตรงหัวมุมนะครับบริเวณ อีกด้านหนึ่งนะครับทางทิศตะวันตกนี่ก็จะเป็นถนนสาธารณะ ที่แบ่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเช่นเดียวกัน โฉนดที่ดินค่อนข้างสวยเลยนะครับแปลงตรงหัวมุมนะครับเป็นแปลงหัวมุม ติดถนน สามด้านเลยนะครับมีหน้ากว้างนะครับตรงนี้จะเป็นทางด้านทิศตะวันออกนะครับหน้ากว้างจากเสานี้นะครับไปจนถึง เสาแดงด้านหน้านะครับอยู่ที่ ยี่สิบสองเมตรนะครับ ถมดินไว้สูงระดับเดียวกับถนนนะครับ เสาไฟฟ้าก็อยู่ใกล้ๆนะครับประมาณสัก ห้าสิบเมตรนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรนะครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านนะครับอยู่ใกล้ๆเลยนะครับ จากนี้ไปตัวอำเภอโนนสูงก็อยู่ที่ประมาณสิบห้ากิโลเมตรนะครับ ของเราจะอยู่ในเขตพื้นที่ของ ตำบลด่านจากอำเภอโนนไทยนะครับที่เห็นเป็น เสาเข็มปักไว้เยอะๆนะครับจะเป็น แปลงของ บ้านฝรั่งนะครับที่กำลังจะเตรียมก่อสร้างนะครับ อยู่ใกล้ๆกับแปลงของเราเลยนะครับ ถนนหน้าแปลงที่ดินนะครับ กว้างประมาณ หกถึงเจ็ด เมตรได้นะครับ ถนนคอนกรีตก็จะทำ มีความกว้างอยู่ห้าเมตรนะครับตรงนี้ ด้านหน้ามองเห็นรถวิ่งเยอะๆนะครับจะเป็นถนนลาดยาง ด้านนี้ก็เข้าไปยังตัวหมู่บ้านได้นะครับ แนวเขตของเรานะครับ จะเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับไปจนถึง บริเวณหัวมุม เมื่อสักครู่นี้นะครับ ถนนเส้นนี้ก็ วิ่งเข้าไปยังตัวหมู่บ้านนะครับบ้านตะเคราะห์ ตำบลด่านจากอำเภอโนนไทยนะครับ เชื่อมไปยัง บ้านหอกลองบ้านด่านจากได้นะครับไปถนนสุรนารายณ์ก็ได้นะครับสำหรับเส้นทางตรงนี้นะครับมีถนนคอนกรีต ไปจนถึง บ้านด่านจากบ้านหอกลองนะครับ นี่ฮะด้านนี้ก็จะไปยังถนน ลาดยางเส้นเดียวกันนะครับ เข้าออกสะดวกนะครับแปลงนี้ ราคาที่ทางเจ้าของตั้งไว้แปดสิบสี่ตารางวานะครับเป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนด้วยนะครับ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับสามารถแบ่งจ่ายได้ภายในหนึ่งปีนะครับไม่มีดอกเบี้ย จ่ายขั้นต่ำเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทได้นะครับสิบเอ็ด เดือนนะครับสิบเอ็ด เดือนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท ก็จะเป็นเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับงวดที่สิบสองงวดสุดท้ายก็ จ่ายส่วนที่เหลือได้นะครับมีโฉนดให้ดู ทุกเดือนนะครับเป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนไม่ติดภาระนะครับ นี่ฮะด้านนี้ก็จะเป็น มีบ้านเรือนของเพื่อนบ้านนะครับอยู่ด้านใน อ่าแล้วก็จะมี ถนนคอนกรีตนะครับตอนนี้ยังมาไม่ถึงนะครับด้านนี้ก็เตรียมเทเป็นคอนกรีตแล้วเช่นเดียวกันนะครับ เชื่อมไปยัง ถนนลาดยางทางหลวงชนบทได้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นที่ดินแปลงเล็กๆนะครับที่ทางเจ้าของ ให้ ผ่อนได้นะครับสิบสองงวดไม่มีดอกเบี้ยนะครับ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับค่าใช้จ่ายวันโอนทั้งหมดนะครับผู้ขายออกให้นะครับถมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ ต้องการที่ดินนะครับแปลงเล็กๆสำหรับสร้างบ้านนะครับพื้นที่บริเวณนี้ไม่มีประวัติน้ำท่วมนะครับ ตรงนี้สอบถามชาวบ้านดูได้เลยนะครับน้ำไม่เคยท่วมอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นถนนนะครับทางด้านทิศใต้ ความกว้างของถนนก็ประมาณหกเมตรนะครับ ถนนคอนกรีตที่จะทำมาก็ห้าเมตรนะครับความกว้างขนาดสองช่องจราจร นี่นะฮะ มีวัดมีอนามัยมีโรงเรียนนะครับอยู่ใกล้ๆเลยนะครับวัด บ้านตะเคราะห์นะครับเป็นวัดขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีโรงเรียนบ้านตะเคราะห์ อนามัยก็อยู่ในหมู่บ้านนะครับอยู่ใกล้ๆนะครับ ไปจับจ่ายใช้สอยที่ตลาดก็สามกิโลนะครับมีโลตัสใหญ่มีตลาดสดมีที่ว่าการอำเภอนะครับมีเทศบาลนะครับเทศบาลตำบลโนนไทย นะครับ ใครที่สนใจนะครับสามารถที่จะกดเข้าดูพิกัดใต้คลิปของเราก็ได้นะครับใครที่สนใจอยากจะผ่อน กับทางเจ้าของนะครับก็สามารถที่จะ ติดต่อมาได้นะครับ แปลงนี้แปดสิบสี่ตารางวาเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับแปลงนี้แปดสิบสี่ตารางวาติดถนนสาธารณะสามด้านนะครับทิศตะวันออกยี่สิบสองเมตรนะครับแล้วก็ทิศใต้ สิบเจ็ดเมตรนะครับแล้วก็ ทิศตะวันตกอีกประมาณยี่สิบเมตรนะครับแปดสิบสี่ตารางวาเป็นโฉนดครุฑแดงเป็นที่สูงเสมอถนนนะครับไม่ต้องถมดินเพิ่มมาสร้างบ้านได้เลยนะครับทำสัญญาจ่ายงวดแรกขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทสามารถเข้ามาทำประโยชน์ในแปลงที่ดินได้เลยนะครับพร้อมเมื่อไหร่ก็นัดโอนได้ตลอดนะครับห่างจากตัวเมืองโคราชมาแค่ยี่สิบสี่กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับใช้เวลาเดินทางเข้าตัวเมืองโคราชไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเราขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ